สวัสดีครับ ผมนบนะครับจาก MG เมกาสาขาชัยพฤกษ์นะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้ารถ MG S5 EV รุ่น V ตัวนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง MG Thailand ชุดนี้สดๆ ร้อนๆ แบบใหม่เลย ใส่แล้วหล่อแล้วเท่ดูสปอร์ตมากๆ พิเศษเลยวันนี้ดาวน์เริ่มต้นเพียง 5%เท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันครับ ว่าชุดแต่งนี้จะหล่อขนาดไหน เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ารถกันครับ เริ่มจากไฟหน้าเลยเจ้า S5 EV คันนี้แบ่งไฟหน้าเป็นแบบ2 layer ด้านบนเป็นไฟ daytime มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในโคม พิเศษสำหรับไฟ daytime สำหรับรุ่น S5 นะครับ ก็เมื่อเราใส่ในเกียร์ P เขาจะดับให้อัตโนมัติ จะไม่เปิดค้างไว้ ส่วนไฟหน้าที่อยู่ด้านล่างเป็นแบบ LED projector มาพร้อมกับ Adaptive Grille ด้านหน้านะครับที่เปิดปิดอัตโนมัติระบายความร้อน ในส่วนของสเกิร์ตนะครับ ตัวนี้เป็นชุดสเกิร์ตของ MG Thailand มากับสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีบรอนซ์ให้ความมินิมอลนะครับ ความลงตัวให้กับตัวรถมากๆเลย เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันนะครับ ว่าจะหล่อจะสวยขนาดไหน ส่วนด้านข้างนะครับเสริมความหล่อด้วยล้อขนาด 18 นิ้ว อัลลอย two-tone เป็นสีดำกับสีโครเมียม มีในเรื่องของดุม MG นะครับใส่เข้ามาให้ด้วย ในขนาดล้อจะเป็น 215/55 R18 ทำให้รถดูเท่และดูหล่อมากนะครับ ในส่วนซุ้มนะครับก็เราก็จะตัดเป็นสีดำด้าน ในส่วนของสเกิร์ตด้านข้างนะครับของ MG Thailand ทำมาได้สวยงามมากๆครับเข้ากับตัวรถมีความมินิมอลนะครับก็ในเรื่องของตัวสีที่เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีบรอนซ์และตัวกันกระแทกของตัวรถจะเป็นสีดำด้าน ก็จะเป็นสีดำเพื่อตัดกับตัวรถพร้อมกล้องรอบคันด้วย ในส่วนของด้านบนนะครับหลังคาก็จะเป็น panoramic sunroof ที่มีขนาดความกว้าง 90% ของตัวหลังคา พร้อมกับ rack หลังคาที่มีความทนทานและแข็งแรง สามารถรับน้ำหนักได้จริง หล่อขนาดนี้เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันครับว่าหล่อขนาดไหน เรามาชมข้างหลังกันบ้างนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวด้านบนจะมีสปอยเลอร์พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ที่ปัดน้ำฝน แล้วก็ในเรื่องของตัวกล้องรอบคัน อันนี้ไฟท้ายมาแบบ LED เป็นแบบยาวซ้ายจรดขวามีความสวยงามและเห็นได้ชัดโดดเด่นมากๆนะครับ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถมากๆเลย ตัว template ของ MG S5 ตัว EV จะเป็นสีเขียว พร้อมกับความโดดเด่นของเขา เซ็นเซอร์ด้านหลังจะมีให้ทั้งหมด 4 จุด และตัวสเกิร์ตด้านท้ายนะครับของตัว MG Thailand หล่อมากๆนะครับ สีเดียวกับตัวรถด้วยสีบรอนซ์และมีสีดำด้าน dip sensor ให้ถึง 4 จุดกันเลยทีเดียว หล่อเท่มินิมอลแบบนี้ใครสนใจทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ภายในรถนะครับมาพร้อมกับตัวเบาะหนัง และเบาะไฟฟ้าคู่หน้าสี two-tone ตัวรุ่น V นะครับก็จะเป็นเบาะแบบเจาะแบบระบายอากาศ ในส่วนของคอนโซลกลางนะครับตัวนี้มาพร้อมกับที่วางแก้วและ Wireless Charger พร้อมกับตัวเกียร์ที่เป็นแบบหมุนแบบมินิมอลเลยสวยงามนะครับและใช้งานได้ง่ายพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า ขนาดหน้าจอนะครับก็จะเป็นขนาด 12.8 นิ้ว เป็นสี touch screen มีในเรื่องของออปชันที่อยู่ภายในเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับจะเป็นแบบหุ้มหนังจอกลางแสดงสถานะขนาด 10.25 นิ้ว ใช้งานง่ายแล้วก็มองได้ชัดเจนด้วย เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นด้านหน้ากันเลยครับผม ส่วนของโปรโมชั่นเจ้า MG S5 รุ่น V คันนี้นะครับ ดาวน์เริ่มต้นพิเศษเลยตอนนี้ที่ 5%หรือดอกเบี้ยพิเศษ 1.99 หรือใครสนใจนะครับ ชุดสเกิร์ตแบบนี้ทักเข้ามาสอบถามได้ โทรหาผมได้ตรงได้ครับ 0971054147 หรือโทรเข้าโชว์รูม MG เมกาสาขาชัยพฤกษ์นะครับ 02 591 9855 นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ